นี่โชคดีนะคะเนี่ยคุณได้พบกันนักข่าวเอาไว้ได้อะ
นี่มันบ้าไปแล้วปะเนี่ยถามออกมาได้9 เดือนหรือเปล่าทำไมวะถ้าเกิดคนอื่นนี่เขาเป็นอะไรกันเนี่ยมันจะต้องเป็นเพราะท้องกันหมดแล้วเหรอ
ซอเป็นอะไร
เป็นไรคุณ
หน้ามืดอะพี่ตุ๊กติ๊กสงสัยจะเครียด เวียนหัว
ถ้างั้นมานั่งตรงนี้ก่อนนะ
มามามาลูกมา
มียาดมไหมคะ
นี่จ้ะ
โบ ทำไมต้องเป็นห่วงเป็นใยแม่ได้ถึงขนาดนี้ด้วย
ตาจ๊ะตาเดี๋ยวก่อน
อ้าว ทิ้งกันเลยเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิ ตาเดี๋ยวก่อนได้ไหม ตาจ๊ะ คุณตบผมทำไม คุณทำแบบนี้ทำไมตา
กูอยากฉีกหน้าฉีกตาทำไมอะ ไปเดินตามแม่ต้องร้องนั่น ชอบมันมากสินะ
เดี๋ยวก่อนตานี่ คุณหึงไม่เข้าเรื่องแล้วล่ะ ฟังผมก่อน ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าที่ผมไปทำงานกับเขานี่ก็คือไปเป็นบริการเขา ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ของผมไม่ใช่เหรอ
แกอีแค่นักร้องวงลูกทุ่งทำไมต้องมีบอดี้การ์ดคอยเดินตามด้วยเวอร์ ทำไมคุณไม่เห็นต้องทำเป็นออกนอกหน้าห่วงใยมันขนาดนั้นเลยอะ
ใจเย็นก่อนสินี่เดี๋ยวก่อนสิ คือว่าตอนนี้นี่มันมีคนที่ไม่หวังดีกับเขาอะ มีคนคิดร้ายกับเขา ผมก็เลยต้องทำตามหน้าที่ผมต้องดูแลเขาเป็นพิเศษแค่นั้นเอง ตาอย่ามาหึงผมแบบไม่มีเหตุผลแบบนี้ได้ไหมจ๊ะ ต้องให้ผมบอกตากี่ครั้งอะ ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากมาทำงานนี้เลยอะ แต่ผมมีเหตุจำเป็นไงตา ผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอะ
มีสิคะ สิตามีทางเลือกให้โบ ถ้าโบรักสิตาโบต้องลาออกจากวงลูกทุ่งนั่นซะ โบ สิตาทำใจไม่ได้หรอกนะที่เห็นคุณไปเดินตามแม่นักร้องลูกทุ่งต้อยต้อยแบบนั้นน่ะ
ตาใจเย็นๆก่อนมันไม่มีอะไรเลยเข้าใจไหม แล้วดูตาสิตาก็ พูดอะไรให้มันดูเหมือนง่ายจังอะ แต่จะให้โบ้ทำแบบนั้นได้ไง เงินเขาโบ้เองก็รับล่วงหน้ามาแล้วอะ
รับมาแล้วก็คืนเขาไปสิคะไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยอะ
100,000นี่นะตา เงินตั้ง100,000อะแล้วโบ้ก็ใช้เกลี้ยงไปหมดแล้วด้วยอะแล้วอยู่ดีโบ้จะเอาปัญญาที่ไหนโบ้จะหาทางเอาเงินแสนมาคืนเขาได้ตอนนี้มันไม่มีทางอะ
เงินแค่100,000อะแค่รองเท้าของสิตาคู่เดียวเองอะสิตาใช้หนี้ให้โบก็ได้อะ
ตาฟังตัวเองบ้างสิ
ไปเคลียร์กันถึงไหนก็ไม่รู้ขืนเรารออยู่ที่นี่นานนักข่าวมาจะเอกเข้าหนีไม่พ้นกันพอดี
อะ นี่ไปทำอะไรไว้ล่ะถึงต้องมานั่งหลบๆหลีกๆนักข่าวแบบนี้
เปล่าไม่ได้ทำแต่กำลังจะทำนี่แหละ
ทำอะไร
ก็ตบหลัดแล้วสิยะสารแหน่ไม่เข้าเรื่อง
ติ๊กอย่านะ ไปเถอะรีบไปตามในโบ้กันเถอะจะได้กลับบ้านกัน เกิดมาเป็นกองเงินกองทองไม่เคยพบไม่เคยเห็นอีพวกลูกทุ่งป่าเถื่อนที่สุดเลย
โบเอาการ์ดของสิตาไป เกิดเงินสดมาเลยกี่แสนก็ได้แล้วไปจ่ายคืนยายลูกโซ่นั่นโบจะได้ไม่ต้องทำงานกับแม่นั่นอีก
ขอบคุณมากเลยนะตาที่ไว้ใจผมถึงกับเข้ามายื่นเงินแสนใส่มือผมแบบนี้ โดยที่ตาไม่เคยคิดเลยว่าคนอย่างผมนี่จะมีปัญญาเอาเงินมาคืนหรือเปล่า ผมรับไว้ไม่ได้ตา เอาคืนไป
โบ ทำไมปฏิเสธความหวังดีของสิตาอย่างนี้อะ
แล้วตาเคยคิดบ้างไหม ว่าถ้าเกิดผมรับเงินของตาไปเนี่ยผมจะมองหน้าตัวเองในกระจกได้ยังไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องมองสิ โบไม่เคยหวีผมสนใจตัวเองอยู่แล้วนี่เงินแค่แสนสองแสนมันไม่ทำให้สิตาจนลงหรอกนะ
แล้วตาจะภูมิใจอย่างไงถ้าเกิดมีแฟนที่มาคอยแบมือขอเงินตาใช้อยู่ตลอดเวลา ตาจะภูมิใจเหรอ
หมายความว่า โบอยากจะไปทำงานกับยายลูกโซ่ต่อ โดยไม่สนใจว่าสิตารู้สึกยังไงเหรอ นี่เหรอคะ ที่โบบอกว่ารักสิตานักหนา
ตาผมขอร้องนะ อย่าเอาเรื่องของเราเนี่ยมามั่วกับเรื่องอื่นได้ไหมเรื่องเรามันก็ส่วนเราโซ่เขาไม่เกี่ยวเลยนะตา
ก็เห็นอยู่ชัดๆแล้วอ่ะมันกำลังจะแย่งคุณไปจากสิตา โบคุณไม่เข้าทำ ยามาหรอกนะคุณกำลังติดกับมันน่ะ
นี่ ตาผมของเราหยุด
คุณนั่นแหละที่ใช้มารยามากกว่า ถ้าคุณอยากเอาตัวแฟนคุณกลับไปนักนะ ทำไมต้องเอาฉันมาอ้าง ฉันไม่เคยพิศวาสแฟนคุณเลย ถ้าคุณมีปัญญานะก็เอาแฟนคุณกลับไปเลย แต่อย่าดึงเอาฉันไปเกี่ยวข้องด้วย ดูถูกใจเปล่าๆ
ใช่ ทีหลังถ้าอยากจะมีเรื่องนักนะก็มีเรื่องกับนางตุ๊กติ๊กนี่จะหรูจะไฮมาจากไหนอีตุ๊กติ๊กก็พร้อมจะลุย
พี่ติ๊ก เราไปรอเที่ยวกันดีกว่า อยู่ตรงเนี้ยเสียเวลา
เห็นไหมแต่ ให้เขามาว่าเปล่าๆอ่ะ ผมบอกคุณแล้วว่ามันไม่เกี่ยวมันไม่มีอะไรเลยคุณคิดไปเองทั้งนั้นน่ะ ช่างมันเถอะผมต้องไปแล้ว
โอ๊ยโบ คุณจะไปไหนอะ
ผมมีหน้าที่ต้องทำตา ผมพาโซ่เข้ามาที่นี่ผมก็ต้องพาเขากลับไปที่บ้าน ไปที่บ้านไร่ของคุณดอกรักที่สระบุรี ขอให้ตาเข้าใจผมนะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ผมไปนะ
โบ
กลับมาทำไม ไหนว่าไม่รักกัน ไหนว่าคนอย่างฉัน มันน่าเบื่อจะตาย
ฉันตั้งหาก ที่มันร้ายจะมองมุมไหนไม่เห็น มีดี
อย่าทำเป็นรัก ถ้าลำบากหัวใจ ไม่ต้องมาคอยชิดใกล้ ห่วงใยกับฉันคนนี้
รู้ว่าโกรธว่าเกลียดเต็มที่แต่คนคนนี้มีหน้าที่ต้องรักเธอ
มีปากพูดไป